อ้าว กระเด้งเรียบร้อยจบไปที่3 วันนะ เรียบร้อยแล้วเจ้าคัสซีเมการถการ์ด หรือของเก่าทิ้งหมดใส่เป็นซีรีส์700ยกเซตหัวเครื่องเกียร์นะครับเดินระบบลมใหม่ทั้งคัน ก็เดี๋ยวพากลับกล้องดูดีกว่า อ้าวนี่ดูกันต่อเลยจบไปที่3 วันนะทำ3 คน ที่ลำพูนนะบ้านที่ตำบลบ้านที่อำเภอบ้านที่นะครับจบเรียบร้อยแล้วกำลังไปเอาเพลากลางมาใส่ ทุกอย่างจบหมดเรียบร้อยช่างบอยจัดให้เสมอ นะสวยๆแหลมๆเลย จบ ใครมีก็อย่าทิ้งนะรถก็ยังใช้ได้อยู่อีกเป็น10 ปี20 ปี นะฮะ ดูมุมนี้มั่งจบแล้วใช้เวลาเพียงแค่3 วันนะคันนี้ต้องถ่างคัสซีนะวางหัวเครื่องเกียร์ แล้วก็เดินระบบลมใหม่ ยกเซ็ต นี่แน่นๆเลย ก็ ถ่างคัสซีก็เวลาถอดก็จะซ่อมง่ายนะมีช่องว่างมีอะไรนะไม่เบียดอะไรนะ นี่นะ ก็จะง่ายช่อง ง่ายอยู่นะครับ ก็ จบแล้วล่ะเดี๋ยวพาดูอีกมุม นี่นะฮะ ก็ จบภารกิจเรียบร้อย กระเด้งไปที่3 วันนะครับจบเรียบร้อยแล้ว เจ้าคัสซี ฮีโน่เมก้านะเป็นรถการ์ด ใช้เวลาเพียงแค่3 วันนะที่ลำพูนนะตอนนี้ทำสถิติใหม่แล้วนะครับทำ3 คนใช้เวลา3 วันนะฮะจบเรียบร้อย ก็ น่าจะเป็น วันนี้วันอะไร วันนี้วันอะไรวันนี้วันอะไรไม่ใช่ถามว่าวันจันทร์ไป วันนี้วันเสาร์พรุ่งนี้วันอาทิตย์ น่าจะเจอผมได้ประมาณวันอังคารนะ ประมาณวันอังคาร เจอกันได้ที่ด่านขุนทดนะครับจะเดินทางไปทำต่อนะฮะช่วงนี้ดันยาวเลยตอนนี้ที่คันนี้ที่รีบเลยคือว่าผมรีบจัดเลย รีบแบบไม่มีเวลาหยุดเลยเพราะว่าหนึ่งน้ำมันมาล้อมรอบผมแล้วผมก็เลยรีบไง นะฮะก็จบไปได้สวย3 วันกำลังวิ่งไปเอาเพลากลางอยู่นะเพลากลางก็ใส่แป๊บเดียว ทุกอย่างจบหมดแล้วนะฮะไม่มีอะไร เบ็ดเสร็จจบไปที่3 วันนะครับก็มา แล้วก็ฝากด้วยนะใครอยากทำรถงานไวงานเร็วนะ งานไวงานเร็วงานเนียนแบบนี้นะฮะก็ช่างบอยจัดการให้นะฮะ ยินดีให้บริการถึงที่นะครับแบบนี้นะที่ลำพูนกระเด้งเรียบร้อยปัตตภีสะเทือนเถ้าแก่ยังงงเลยที่นี่นะเถ้าแก่นี่งงเชื่อเลยว่าไม่มีใครทำเหมือนช่างบอยได้อีกแล้วแกว่างั้นนะก็จัดให้ได้เสมอเพราะว่าต้องรีบหน่อยน้ำมันมาล้อมรอบผมเลยอ่ะเดี๋ยวจะออกจากทาง ไม่ได้แล้วเดี๋ยวจะขึ้นทางหลักไม่ได้นะก็จบเรียบร้อยแล้วเจอกันอีกทีที่ ด่านขุนทดแล้วกันนะฮะน่าจะเป็นวันอังคารนะ ก็จบไปได้สวยคันนี้นะฮะแล้วก็อย่าลืมดูแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปครับผม รู้เรื่อง